โดนแล้วครับนะนะ โดนแล้วครับนะนะ โอ้กระดองครับนะนะ มีไซส์ครับ เจอบอสแล้วครับนะนะ โอ้โห ก็สวัสดีครับนะนะ ตามนี้กลับมาหมายดิสนีย์แลนด์นั่นหาดน้อยนะครับที่ทำคลิปไป เดี๋ยวเราจะไล่ตีกันไป วันนี้มากับพี่เจนครับพี่เจนครับสวัสดีครับ ตรงนั้นก็ เป็นหมายตรุษจีนนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะก่อนน้อยๆนะนะเห็นไหม วันนี้ก็มากับพี่เจนนะครับพี่ชาย มาเอาหัวน้ำเช้ากันนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหม ก็แนะนำหน้าหมายนะครับหน้าหมายเป็นแนวหินเหมือนเดิมนะครับนะนะเนี่ยด้านล่างก็ไม่ต่างกันนะครับ แนวกองหินหมดเลย มาวันนี้มากับคันชิมาโน่นะครับ Shimano Sephia BB นะครับเราจะมา test กันว่าวันนี้เราจะโดนของใหญ่ไหมนะครับ ส่วนรอกก็เหมือนเดิมครับซาทูร่าครับจับคู่กันมา เหมือนเดิม Shimano Sephia นะครับแปดฟุตหก เอ็ม แอล นะครับ S Slim นะครับคันนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมให้นะนะว่าเซนปลายคันหรือว่า ข้อตำหนิอื่นๆนะครับมีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับนะนะไปเจอกันในคลิปครับ เช็คหน้าไม้กันก่อนครับไม้หนึ่งไม้สอง ยังไม่มีตัวนะครับนะนะเดี๋ยว เช็คไปเรื่อยๆ หัวน้ำเช้าแบบนี้ เหมือนเดิมนะนะนะ เราจะตามหาพี่บอสดูนะครับค้นไปทุกหมายแล้วครับช่วงนี้ วันหยุดก็ต้องมานะครับ ส่วนช่วงตรุษจีนก็หยุดห้าวันนะครับออกทริปจริงๆก็ สามวันสี่วันนะครับ โดนแล้วครับนะนะ ไซส์ไม่ใหญ่นะ โอ้ มาแล้วครับแต้มแรกของเราวันนี้ เบรกไม่เหนืดนะนะนะ โอ้ มาแล้วครับไป เก็บกัน ดูซิว่ามีหลุมไหมครับ พี่เจนเดินหนีไปแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ต้องเกี่ยวแล้วแหละนะนะ ยกไม่น่าจะขึ้นนะ โอ้ขึ้นครับขึ้นครับ โอเค โอ้โหแต้มแรกวันนี้ครับ อย่าหันมือเข้าหาตัวนะฮะ ถ้าปีดมาเรียบร้อยนะครับว้าว ไซส์สวยเลยนะ แต้มแรกครับกับโยซุริเดี๋ยวขออนุญาตปลด เอ่อเราต้องไปหาแต้มแรกครับวันนี้ เราต้องไปหาหลุมก่อน ไปครับ ครับแต้มแรกกับโยซุริสีม่วงนะครับ ไซส์สวยนะครับตัวผู้ด้วยนะนะเห็นไหมเวลายาวๆอย่างนี้ ทนกันต่อครับ <coughs> ฝากน้องไว้ตรงนี้ก่อน สองสามไม้นะนะ แล้วเราจะเดินเข้าไปหาพี่เจนกัน พี่เจนล่วงหน้าไปตรงโน้นแล้วครับแหลมโน้นแล้วไปไปกันต่อครับ คันนี้ส่งเหยื่อได้ไกลไหม ก็ระยะหนึ่งนะครับแต่จะล่นกว่าคัน เอ็ม ผมนิดนึงเพราะคัน เอ็ม ผมมันเป็นคันแข็งนะครับ นะดูผมเขย่าคันเห็นไหม เขาจะมาถึงโคนนี่เลยนะครับ ค่อนข้างจะย้อยนิดนึง เอ็ม แอล นะครับ แต่ส่วนของคันผมเนี่ย ตรง ข้อข้อเสียบสองท่อนเนี่ยนะ ลงมานิดเดียวนะครับ ที่เหลือจะเป็น ปลายคันหมด นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เหมาะกับงานเบานะ แต่ยังไม่เคยลอง สองจุดห้า นั่นนะเดี๋ยวจะลอง สองจุดห้า ดูนะครับขอเข้าหน้าร้อนอีกนิดนึง เพราะหน้าร้อนหมึกที่นี่ไม่ค่อยมีไซส์แล้วครับจะเป็นไซส์วัยรุ่นนะครับ ครับนะเก็บน้องก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินนะครับ มัน ก็ต้องเดินนะครับ เลยต้องเก็บน้องเขาก่อน ก็ตัวแรกครับ เอลสุวิครับขออนุญาตนะครับ ต้องเก็บครับนะนะเก็บปุ๊บก็ใส่ถุงไว้แล้วก็ไปหาแอ่งน้ำแช่น้องเขาไว้นะครับเพื่อรักษาความสดนะครับ เออมันต้องเดินนะนะตัวนี้ก็น่าจะหกขีดนะครับได้อยู่มั้ง ห้าหกขีดสี่ห้าหกขีด นะครับ ครับนะนะวันนี้ก็ จากการคาดการณ์นะน้ำน้ำน่าจะจากขวาไปซ้ายเหมือนเดิมนะครับนะนะขวาไปซ้ายเหมือนเดิม ตอนนี้ผมก็ได้เปรียบละเพราะว่าผมน่าจะอยู่หัวน้ำนะครับเพราะตรงนี้มันเป็น เนินเขาโค้งออกมา เนินเขาโค้งออกมาเราเรามาอยู่จุดตรงนี้ก็คือน้ำตรงนี้ น่าจะมีปลาน้อยเยอะครับแถวนี้ ก็ดูจากมีน้าสองคนมาตกปลาตรงนั้นนะครับ ก็เห็นเขาได้ตลอดนะน่าจะฝูงปลาเข้าด้วยฉะนั้นฝูงหมึกก็ต้องมาครับ อย่างน้อยก็ทฤษฎีเป็นผลนะครับนะนะแต้มแรกเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ วันนี้ เราจะมาดูเซนส์ปลายคันนะครับว่าช่วยผมได้เยอะไหมนะครับ มาแล้วครับหนึ่งปัญหานะนะ ปัญหาของ เอ็ม แอล นะครับเพราะเวลาส่งเหยื่อนะนะนะเห็นไหม ดูปลายคันเขาดิ มัน ตวัดนะครับตวัดแล้วทีเนี้ยดึงดึงจังหวะส่งนะครับ บางทีโยตกข้างหน้าผมเนี่ย เหมือนเหมือนพันสายพันไกด์บางจังหวะแต่ไม่ใช่นะเพราะปลายเขาตวัดกลับ นะครับ เห็นป่ะอย่างโย้ยเลยนะนะเห็นไหม ก็นะครับนะ คันโย้ยเกินครับถ้าหลังจากนี้ ไม่ค่อยได้จับก็อย่าว่าผมนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ใช้หมายหน้าหาดแล้วกันนะครับ แบบหมายหน้ากองหินแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับเพราะเขาส่งเหยื่อให้ผมไม่ได้ดังใจนะครับ เราต้องเน้นระยะนะนะเผื่อให้มีจังหวะเราเหลือไปเจิกบ้างนะครับ ส่งตกด้านหน้าอย่างเงี้ยมันไม่มีจังหวะเจิกเลยอันนี้ดีว่าผมใช้จมช้านะครับ ลงแล้วครับนะนะ ดู power lift กันนะนะนะ มาแล้วครับไซส์เดิมครับนะนะ ตอนนี้มองหาหลุมก่อน ไม่ถึงโลลากไม่ออกนะผมตั้งเบรกแข็งไว้นะนะ ติดหนวดเดียวนะครับนะนะคงต้องเกี่ยวแล้วล่ะ ขออนุญาตนะครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ยตายตายตาย แต้มที่สองครับนะ นี่ครับแต้มที่สองแล้วนะ ยามาชิตะนะครับลายปลานะครับสีทองตัวนี้ ก็คัน เซเปีย คาทูล่าเหมือนเดิม ไปลุยกันต่อครับนะนะ เดินหาพี่เจนก่อนครับเดี๋ยวเขาฉุดช่วงช่วงบ่ายนะครับขออนุญาตพักทานข้าวแป๊บนึงโอเคครับ แต้มที่สอง ใช่ ครับนะนะหลังจากที่ test มาครึ่งวันนะตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ เส้นจับยากมากนะครับ ปกติคันไดว่าของผมอะขูดหินผมรู้ละ อันนี้เข้าหินผมยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปท้ายคลิป หนักๆอีกทีนะครับนะนะ ผมต้องเช็คตลอดเลยเนี่ย สองสามไม้นะนะนะแล้วก็เดี๋ยวเราลอง super slow เช็คหมายก่อนเดิน เคาะหนึ่งทีครับ เคาะหยอกหยอก มีแนวหินขวางนะนะคือคือคือ กระดองครับนะนะ มีไซส์ครับ ยังออกอีกกระดองแน่ๆเลยครับนะนะย้ำไว้ก่อน ได้ กระดองครับนะนะ ว่าแล้วต้องเคาะหยอก คือความวันที่คัน มาแล้วนะนะกระดองครับ ขาวๆมาแบบนี้ เนี่ยออกเป็นระยะอย่างนี้กระดองครับ มีไซส์นะนะ ไซส์โลขึ้นอ่ะ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ไกลน่าดูเลย อู้อยู่โน่น มาแล้วนั่นนะ กระดองหรือหอมครับน่ะหอมครับ หมึกหอมแล้วนะ มาดูใกล้ๆกันเนาะ เส้นผมมันบอกกระดองนะ โอ้ โอ้มาเป็นหอมเลยนะนะไซโลแล้วครับ เจอบอสแล้ววันนี้นะนะ โอ้โห บอสครับ โอ้ นี่ไง โอ้ย ขึ้นครับขึ้น โอ้ เจอบอสแล้วครับนั่นนะ โอ้โห แต้มที่สามของวันนี้ บอสครับ ติดสองหนวดนะนะ ครับนานาเดี๋ยวเรามาดูกัน พี่บอสวันนี้นะครับ ตามหาจนเจอนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะนะ มาครับมาดูกัน น้ำหนักเท่าไหร่นอ ขออนุญาตนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับนะนะมาดูด้วยกัน โลหกครับ โลหกนะนะนะเห็นไหม หนึ่งจุดหกหกนะครับ โอเค ครับนะพี่บอสครับ หนึ่งจุดหกหกนะครับ เห็นไหมครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหกหก นะครับนี่นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดหกหก สามสิบสี่เซนติเมตรนะครับนะนะตัวนี้ไซส์โลหกนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องลงน้ำก่อนนี่ครับนะนะโอ้ยเต็มไม้เต็มมือดีแท้ เขาพ่นหมึกนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหลุมดีๆให้เขาก่อนโอเคครับ โอเค อย่าจับนานนะครับมือเราอุ่นนะครับโดนเขาเนี่ย ตายได้นะนะ นานามาต่อกันครับ ดูซิว่าจะพ้นได้ไหมวันนี้ผมอยู่ถึงแค่สี่โมงนั้นนะฮะเพราะมีธุระต้องออกไปครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็สรุปคันกันนะครับว่าเหมาะกับผมไหม นะนะ จัดการกัน จัดการก่อนนะครับ ต้องเก็บแล้วนะครับเพราะว่าเข้าช่วงเย็น ขออนุญาตนะครับ ไม่โดนเส้นขวาอ๋อโอเคโดนแล้ว โอเคครับนะนะ ฮึบ ฮึบรอดไหมครับเกสรรอดนะ ปึ๊บ ครับนานาก็ สรุป ให้ละเอียดขึ้นอีกกว่าทริปก่อนนะครับคือว่าสรุปว่า คันตัวเนี้ยถ้าถ้าผมเทียบกับคันโน้นนะ เซนส์ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยขึ้นมือนะครับเซนส์อะเซนส์ไม่ค่อยขึ้นมือเท่าไหร่ เพราะด้วยตัวเขาเป็นตัวล่างสุดของชิมาโน่นะครับ เป็นตัวล่างสุด ถ้าเป็นของไดว่าก็จะเป็นรุ่นเดียวกับตัว X นะครับ เป็นคันหมึกล่างสุดนะครับเพราะว่าฉะนั้นปลายคันเนี่ย ปลายคันเส้นเขานะครับ เส้นเขา ปลายคันค่อนข้างใหญ่ ขนาดโยผมเข้าหินเนี่ยบางทียังไม่รู้สึกเลยนะครับบางจังหวะ นะฮะ แล้วก็เวลาหมึกจับก็ไม่ค่อยได้เส้นด้วยนะครับหรือว่าเขาจับเบาด้วยก็ไม่รู้นะนะนะ แต่สรุปเส้นโดยรวมก็ถ้าเต็มสิบนะผมให้แค่ห้านะนะนะ ไม่เหมือนคันไดว่าผมนะเพราะว่าถ้าลากมาอย่างเงี้ยโดนหินสะดุดหินหรือ หมึกจับนะฮะผมจะขึ้นมือเลยเส้นขึ้นมือเลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ค่อยขึ้นมือนะครับเส้นนะฮะนะนะ ก็โดยรวมก็ เต็มสิบให้ห้าแล้วกันครับ เพราะว่าวันนี้ได้ ได้อัดพี่บอสแล้วขนาดว่าโดนบอสยังผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมแยกไม่ออกว่าเป็นหมึกอะไรนะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นคันไดว่าผมเนี่ยผมจะแยกเซนออกได้เลยว่า เป็นกระดองหรือว่าเป็นหอมนะ ตัวนี้นี่ไม่รู้เรื่องเข้าหินก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะครับเส้นไม่ค่อยส่งนะครับส่งขึ้นหมายถึงว่าส่งมามากับสายแบบนี้นะครับ ส่วน การส่งเหยื่อก็อย่างที่ผมบ่นในคลิปนะนะ เขาจะส่งเหยื่อค่อนข้าง นะฮะ ค่อนข้างได้ใกล้นะฮะมันไม่เหมือนคันคันใหญ่คัน M เนาะเวท M อันนี้มันเป็นเวท เอ็ม แอล นะนะนะ ปลายเขาจะสะบัดนะฮะเวลาเราหวดไปอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยเขาจะสะบัดแบบเนี้ยนะครับนะนะมันก็เลยว่ากลายเป็นว่าเขาดีดสายคืนนะฮะ ก็เหมือนว่าเราไปดึงกระชากเหยื่อกระชากโยกลับมานะฮะบางจังหวะนะนะนะแต่บางจังหวะที่ว่าเราตีให้มัน smooth ขึ้นหรือว่า เอ่อ ยังไงอะ อ่ะ ก็ หมายถึงว่าจังหวะที่แบบเราตีแล้วมันมีความต่อเนื่องนะคันเขาไม่ไม่สะบัดมากโยได้ระยะนะครับนะนะ เอ่อถามว่าเหมาะกับ โยผมไหม โยที่ผมใช้อยู่ สามจุดศูนย์ หรือ สามจุดห้า เนี่ย เหมาะไหม อ่าสำหรับตัวผมเองผมว่าผมใช้เวท M เหมือนเดิมดีกว่านะครับ เพราะว่ามันส่งเหยื่อได้ไกลนะฮะเอ่อ เอ็ม แอล เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สามจุดศูนย์ นั่นนะนะ สามจุดศูนย์ ที่เหลือก็ลดลงไปนะครับ ส่วนเรื่องเซนส์ถ้านานะใช้ สองจุดห้า ในตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าหมึกจับแล้วมัน มันกระชากออกได้เลยนะครับถ้าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆเหมือนของผมเนี่ย ค่อนข้างจะ ลำบากนิดหน่อยนะผมขอเป็น ใช้คันเดิมดีกว่านะครับนะนะ ถ้าให้เลือกนะนะนะด้วยด้วยที่ราคาเขาเบาด้วยนะ อย่าไปเทียบกับได้ว่าคันโน้นนะฮะคันโน้นนี่ ไม่ต้องพูดถึงราคากันเลยนะครับ โอเคครับสรุปให้นะนะโดยรวมนะฮะถ้ามีงบนะ ถ้ามีงบนะขอย้ำนะนะนะให้ข้ามไปเป็น เอ็กซ์ อาร์ เลยนะครับ ถ้ามีงบนะ อย่าอย่าลงมารุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่า เซนส์ไม่ค่อยเข้ามือนะครับนะนะ ถ้ามีงบนะครับแล้วเป็นสาวกชิมาโน่ผมบอกแนะนำให้ข้ามไปเลย ไปอยู่คันกลางๆเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องถึง limited ก็ได้เป็น เอ็กซ์ อาร์ ก็พอละ นะฮะน่าจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ คัน เอ็กซ์ อาร์ ข้ามข้าม บี บี ไปได้เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างจับเซนยากนิดหน่อย นะครับก็สรุปโดยรวมแค่นี้นะครับ ไม่ไม่ดราม่านะไม่ใช่ว่าสาวกจะมาไอ้ได้ว่าอะไรผมไม่มีสาวกนะ ผมเอ่อ ใช้ได้หมดใช้ได้ร่วมร่วมนะครับ อ่ะโอเคครับนะนะก็ ขอสรุปท้ายคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะตีอีกแป๊บนึงกับพี่เจนนะครับเอ่อวันนี้ผลงานสามแต้มนะครับ ก็คงจะกลับไวหน่อยเพราะว่ามีธุระนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามัน ขาดหลุดตกบกพร่องในการ รีวิวตัวนี้นะครับผมจะเสริมไปท้ายคลิปอีกหน่อยนึงแต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็ อำลานะนะตรงนี้เลยนะครับ บ๊ายบายครับนะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อัดบอสนะครับอย่าลืมว่าเส้นไม่ค่อยขึ้นมือนะครับตัวนี้โอเคครับนะนะ บ๊ายบายครับ